สำบายดีมีความสุขอีกคือเก่านะครับ เอ็ด คัชพล คนเมืองยศครับ คลิปนี้สิมาพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำหอมแบบง่ายๆ สำหรับผู้ใดที่มีห้องเล็กๆ พอกระทัดรัดนะครับ คือกันกับร้านตัดผมของผมนี่แหละ นี่เห็นบ่ ร้านตัดผมขนาด 4 คูณ 3 นะฮะ เป็นหยังจั่งมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เพราะว่าเป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง หลายคนอาจจะรู้ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าห้องน้อยๆ นี่มันสิมีกลิ่นอับเด้พี่น้องนะครับ กลิ่นมันอับ กลิ่นมันบ่ได้กระจายออก ถึงแม้ว่าสิมีพัดลมดูดอากาศออก แต่ว่ากลิ่นภายในมันก็จะยังอยู่ เพราะฉะนั้นครับ ก็เลยสิพามาเฮ็ดแบบน้ำหอม ให้มันมีกลิ่นหอมละมุนตามที่เราชอบนะครับ ในราคาที่สุดประหยัด บ่ต้องไปซื้อแบบแพงๆ เพราะว่าหยัง นี่เคล็ดลับ เคล็ดลับอยู่นี่ครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม นี่ บ่บอกยี่ห้อดอก เดี๋ยวเขาเจ้าสิแบนนะครับ ใช้น้ำหอมที่กลิ่นที่เราชอบ อันนี้เป็นกลิ่นแบบอโรมา ผสมดอกกุหลาบลาเวนเดอร์ โอ้ย จะแม่นหลายอย่างเนาะ น้ำหอมก็ได้ชื่อเพิ่นนะครับ เอามาเฮ็ดจั่งใดวะติ นี่ ใช้กระดาษทิชชู่นี่แหละครับ แล้วก็ปุ้มลงใส่นี่เลย นี่ง่ายๆ ครับ เราปุ้มลงใส่แก้วเล็กๆ ใครมีแก้วนะ สำหรับผมนี่บ่มีแก้วครับ แก้วน้อยไม่มี ก็เลยตัดฝาขวดนี่แหละนะครับ ตัดฝาขวดน้อย สักครึ่งหนึ่งแบบแก้วเป๊กนี่นะ ประมาณแก้วเป๊กนี่ หลังจากนั้นเราก็สิเอานี่มาเทครับ นี่ เราก็จะเทลงใส่ละกล่องก็ได้ นี่ เทลงอย่างนี้เลยครับ นี่ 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 เทลงใส่กระดาษทิชชู่เลย เดี๋ยวมันสิดูดซึมซับครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็จะซึม นี่ เขาก็จะซึมเข้าไปในเนื้อของกระดาษทิชชู่นะครับ ซูมจักหน่อย นี่เห็นบ่ กะสิได้จั่งซี้ครับพี่น้อง ง่ายๆ ง่ายๆ หอมเตะดังทวนๆ เลยครับ นี่เห็นบ่ ห้องน้อยๆ ก็สิพอดีเลยบาดนี้ อันนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เฮาก็เทกรอกใส่มาอีกจั่งซี้นะฮะ ตามกลิ่นที่เราต้องการนะครับ นี่แหละง่ายๆ ครับ บ่ต้องไปซื้อน้ำหอมให้มันแพงนะครับ ถ้าซื้อมาแพงๆ นี่ก็เนาะ ยุคนี้ต้องยุคประหยัดจักหน่อย อันใดพอประหยัดได้นะครับ นี่แหละ เฮาก็ใส่ <coughs> กลิ่นนี่แหละ หอมดีพี่น้องบาดนี้ นี่เห็นบ่ เป็นชุดแบบประหยัดนะครับ ภายในห้องเราก็จะหอมห่วยๆ เลย เอาเคล็ดลับดีๆ เล็กๆ น้อยๆ เอามาฝากเอามาต้อน นะครับ คาดว่าคงสิมีสาระแน่อยู่ดอก ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เอ็ด คชพล คนเมืองยศครับ